ดูที่อยู่วันนี้จะพามาชมบ้านพูลวิลล่าขนาด สาม ชั้นหลังใหญ่เฟอร์นิเจอร์ครบ แบบพร้อมเข้าอยู่ ซึ่งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งใกล้ทั้งห้างสรรพสินค้า ใกล้ทั้งนิมมานเหมิน บอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้มีความพิเศษมากๆ ทั้งฟังก์ชันและดีไซน์ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมิวนะคะ วันนี้มิวและดูที่อยู่ค่ะ มาอยู่กับบ้านพูลวิลล่าหลังใหญ่ดีไซน์สวยแถมยังใกล้เมืองอีกด้วย นั่นก็คือบ้านพูลวิลล่าด้านหลังมิวอยู่นะตอนนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบบ้านดีไซน์สวย แล้วก็มีพื้นที่สังสรรค์แถมยังเป็นบ้านพักตากอากาศได้ด้วย บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน เราไปชมด้านในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่โซนเจ็ดยอดเชียงใหม่ บอกเลยว่าใกล้เมืองใกล้ทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆ ห่างจากห้างเมย่าเชียงใหม่เพียง สิบ นาที จากนิมมานเหมินเพียง สิบ นาที และจากโรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ บ้านหลังนี้ภายนอกออกแบบแนวคิด Post Modern และ Modern Australian Style ที่มีความโดดเด่นเรื่องการใช้ฟอร์มเลขาคณิต โดยเฉพาะเส้นโค้ง กลม ตัดกับความเหลี่ยม มุม และการเล่นสีของวัสดุมาผสมผสานกัน จึงทำให้ตัวบ้านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หนักแน่น น่าค้นหา แต่การออกแบบภายในเมื่อเข้าไปจะให้ความรู้สึกโล่งสบาย และให้ความเป็นส่วนตัวค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนที่ดิน หกสิบหก ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้ให้มาแบบจุใจถึง สี่ ห้องนอน หก ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ สอง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องทำงาน และ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน แถมยังมีชั้นดาดฟ้าและสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด สามคูณสิบ เมตรอีกด้วยค่ะ เรามาดูรวมๆของตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ซึ่งพื้นบริเวณนี้นะคะ เป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตมีความทนทานสามารถจอดรถได้ถึง สาม คันด้วยกัน และเรายังมีระบบ อี วี Charger แถมให้อีก สอง จุดค่ะ เรามาดูภายในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ มาที่ทางเข้าบ้านกันค่ะ ประตูทางเข้าบ้านเป็นประตูแบบ digital door lock เพิ่มความปลอดภัยให้แก่ตัวบ้าน เปิดเข้ามาจะเจอโซนเก็บรองเท้าหน้าบ้าน มีตู้เก็บรองเท้าให้และมีห้องเก็บของให้ค่ะ ตรงผนังจะเป็นกระจกให้สามารถเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วย เข้ามาสู่โซน Living Room กันค่ะ มีดีไซน์ที่สวยงามให้ความโค้งมนของการดีไซน์และเฟอร์นิเจอร์ตัดกับความเหลี่ยมของตัวห้องค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าบ้านหลังนี้เฟอร์นิเจอร์แต่งให้ครบ คุณก็จะได้บ้านที่ตกแต่งไปแบบนี้เลยค่ะ มีโซฟาขนาดใหญ่สามารถเป็นมุมพักผ่อนของครอบครัว นั่งดูทีวีชิลๆและก็ปาร์ตี้สังสรรค์เล็กๆได้เลยค่ะ ด้านหลังของโซน Living Room เป็นมุมทานอาหาร ซึ่งมีเฟอร์นิเจอร์ที่เซตไว้ให้แล้ว จะทานอาหารไป ดูทีวีไป หรือหันด้านข้างไปชมวิวสระว่ายน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งผนังด้านหลังก็เป็นแบบ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ด้วยค่ะ ด้านหลังของโซนทานอาหารจะเป็นห้องน้ำกลางบ้านสำหรับชั้นหนึ่งค่ะ ติดตั้งโถสุขภัณฑ์ต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาที่โซนครัวฝรั่งกันบ้างค่ะ ซึ่งตรงครัวฝรั่งนี้มีดีไซน์เป็นรูปตัว U โทนสีดำตัดกับสีน้ำตาล มีการ built-in เคาน์เตอร์ island มาให้พร้อมซิงค์ล้างจาน ด้านหลัง built-in ชั้นเก็บของต่างๆ มาให้เพื่อสะดวกแก่การใช้งานค่ะ เดินตรงเข้ามาอีกหน่อยเป็นโซนครัวไทยค่ะ ในครัวไทยจะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ให้เรียบร้อย ทั้ง built-in เคาน์เตอร์ครัว ชั้นเก็บของ เตาแก๊ส ซิงค์ล้างจาน ซึ่งประตูจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน เพื่อป้องกันกลิ่นอีกชั้นหนึ่ง ไม่ให้เข้าไปสู่ในตัวบ้านค่ะ ด้านหลังของครัวไทยจะเป็นพื้นที่ซักล้างของตัวบ้าน และมีห้องสำหรับแม่บ้านให้หนึ่งห้องค่ะ จากประตูห้องนั่งเล่นจะเจอกับมุมสระว่ายน้ำของบ้าน ซึ่งสระนี้เป็นสระน้ำเกลือมีความกว้างอยู่ที่ สามคูณสิบ เมตร สำหรับความเป็นส่วนตัวนะคะ เรามีดีไซน์กำแพงให้สูงราวๆ สาม เมตร เพื่อให้คุณมีความเป็นส่วนตัวขณะว่ายน้ำหรืออาศัยอยู่ภายในบ้านค่ะ ด้านข้างของสระว่ายน้ำมีมุมนั่งเล่น ให้อารมณ์เหมือนนั่งพักในสวน และมี rain shower สำหรับอาบน้ำหลังว่ายน้ำเสร็จด้วยค่ะ ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ มีลิฟต์ส่วนตัว เป็นลิฟต์ที่สามารถโดยสารได้ถึง สี่ คน ใครที่ใช้ร่างกายมาเหนื่อยๆ หรือผู้สูงอายุ ก็สามารถใช้ลิฟต์นี้เพื่อขึ้นสู่ห้องนอนได้เลยค่ะ ตรงบันไดจะมีระบบเซ็นเซอร์ เมื่อก้าวขาขึ้นบันได ไฟตรงทางบันไดจะส่องสว่างอัตโนมัติค่ะ มาที่ชั้นสองกันบ้างค่ะ ชั้นสองจะมีด้วยกันอยู่ สาม ห้อง ห้องแรกจัดไว้ให้เป็นห้องทำงาน ซึ่งในห้องทำงานได้ built-in ชั้นวางต่างๆ และเฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อย มีกระจกบานใหญ่สองบาน สามารถ take view หน้าบ้านและกลางบ้านได้ด้วยค่ะ มาที่ห้องนอนแรกกันค่ะ ดีไซน์สวย มีมุมสำหรับนั่งเล่น ชมวิวภายนอกได้ด้วย ภายในห้องมีการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้เรียบร้อย ทั้งเตียง โต๊ะ ตู้เสื้อผ้า มุม Walk-in Closet และยังมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย ติดตั้งชุดสุขภัณฑ์ให้พร้อม และมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยค่ะ เดินผ่านด้านหน้าลิฟต์ชั้นสอง จะเจอกับห้องนอนห้องที่สองของบ้านหลังนี้ ภายในห้องนอนตกแต่งได้น่ารักสวยงามมาก ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ โต๊ะเครื่องแป้ง และยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยค่ะ บนชั้น สาม นี้มีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่ ห้อง ห้องแรกจะเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งตอนนี้เราได้จัดเป็นห้องครัวขนาดย่อม ที่มีตู้เย็น เคาน์เตอร์ล้างจาน เครื่องซักผ้า ชั้นวางของไว้ให้พร้อมสำหรับอาศัยอยู่บนชั้น สาม นี้ ซึ่งด้านหลังของห้องนี้เป็นโซน outdoor ไว้สำหรับตากผ้าได้เลยค่ะ มาชมห้องนอนที่ สาม กันค่ะ ห้องนอนนี้ดีไซน์สวยงาม กระจกบานใหญ่ไว้สำหรับรับแสงเข้าสู่ห้องนอน แต่ไม่ต้องกลัวร้อนไปนะคะ เพราะว่ากระจกนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือ แสงแดดจะไม่สาดโดยตรงเข้าสู่ตัวห้องค่ะ ในห้องนี้ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน ทั้งเตียง ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของ และยังมีห้องน้ำในตัวให้อีกเช่นกันค่ะ มาที่ห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้กันค่ะ นั่นก็คือ Master Bedroom นั่นเอง บอกได้เลยว่าห้องนี้พิเศษมากๆ ดีไซน์และการตกแต่งของห้องสวยงาม ความพิเศษเลยคือมีระเบียงที่ใหญ่ เห็นวิวดอยสุเทพได้แบบเต็มตา และสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ด้านนอกระเบียงตรงนี้ได้เลยค่ะ ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ยังมีโซน Walk-in Closet ขนาดใหญ่ Built-in Furniture ให้เรียบร้อย ทั้งตู้เสื้อผ้า ราวแขวน ชั้นวางของ ตู้เก็บเครื่องสำอางต่างๆ และเมื่อเดินตรงเข้ามาจะเจอกับห้องน้ำของห้อง Master Bedroom ค่ะ มีดีไซน์สวยงาม ติดตั้งสุขภัณฑ์และแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีความพิเศษคือมีอ่างอาบน้ำติดตั้งไว้ด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะได้ feel luxury แบบสุดๆไปเลย ชั้น สาม ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ยังมีโซน Living Area ให้อีกด้วย ซึ่งสามารถเชื่อมไปยังชั้นดาดฟ้าได้ด้วยจากโซนนี้ โดยภายใน Living Area มีเฟอร์นิเจอร์ไว้รองรับสำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ต้องลงไปถึงชั้นหนึ่งค่ะ ทางขึ้นดาดฟ้าเป็นบันไดวนสีสันสดใส จัดเป็นมุมถ่ายรูปของบ้านได้ รับรองไม่มีเบื่ออย่างแน่นอนค่ะ มาถึงชั้นดาดฟ้าของตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งก่อนออกไปตรงดาดฟ้าจะมีห้องอเนกประสงค์ให้หนึ่งห้อง ไว้ทำกิจกรรม หรืออยากเปลี่ยน feel มานั่งชมวิวดอยจากด้านนอกก็ได้ หรือจากด้านในห้องก็สามารถทำได้ค่ะ ที่สำคัญยังมีห้องน้ำในตัวให้อีกด้วย มาที่โซน outdoor ของดาดฟ้ากันบ้าง มีขนาดกว้างกำลังดี ขึ้นมาพักผ่อนหย่อนใจ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้เต็มที่ ชมวิวได้แบบจุใจ ทั้งวิวดอยสุเทพ และวิวเมืองเชียงใหม่กันค่ะ และนี่นะคะก็เป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้ค่ะ ดีไซน์สวยฟังก์ชันครบตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัย บ้านหลังนี้ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อมาให้ทางดูที่อยู่ยื่น Pre-approve ดูวงเงินให้เบื้องต้น ยื่นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อได้ที่เพจดูที่อยู่ หรือช่องทางอื่นๆของดูที่อยู่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจดูที่อยู่ด้วย สวัสดีค่ะ